เอาทุกเพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลาน เอากราบสำบายดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน เอามือนี่เฮาเอาอีหยังริมเหลี่ยมนี่ครับนี่เอา พามาเบิ่งครับมือนี่เอา ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วครับอ่า เฮากะ บางอย่างก็อยู่ซื่อๆได้ เอฟ ซี เอ้ยบ่เตะบ่อน ขับเคลื่อนบ่ขยับเขยื้อนครับ สาเหตุครับ อ่า เงินครับเงิน ใส่งวดไปใส่งวดมาก็ลอยล้อลงไปเรื่อยๆ อ่าบ่มีความสามารถที่สิพลิกแพลงสถานการณ์ได้ครับบานนี้ เอาเข้าซีเข้าสู่หมวดการทำงานครับบานนี้ หลังออกพรรษาครับ เที่ยในหนาเพิ่นโทรมาบอกให้ไปทำการทำงานครับก็สิได้เริ่มปฏิบัติการครับ เอา มันขาดครับ อ่ามันติดรถมาอ่า มันบ่มีอันอันนี้ครับเขาเอิ้น อิหยังก่อนล่ะ จำชื่อมันไว้เอาเข้าใจเนาะ เอฟ ซี <laughs> เอา เอาครับท่อ ท่อนี่ก็สิได้เฮ็ดใหม่นะครับนี่ตัดออกมาเพราะว่าเราได้เพิ่มความยาวตัวนั้นเราต้องตัดท่อตัวนี้ลงครับ นะครับมันติด อ่าติดเจ้าเมกานี่ครับมานี่ มันขาดครับมันขาด เขาก็คงไว้ด้วยหนาแปลนคือเก่าครับ หนาแปลนมัน เอา มันนั่น สั่นแห้งเลยครับ แต่ว่าโดมิเนเตอร์เฮาบ่มีอัน บ่มีขออ่อนตัวนี้ครับก็ก็บ่มีปัญหาเด้ แต่ว่ามันก็ลูกยางใหม่บ่ฮื้อจังไดความยืดหยุ่นมันสิหลายกว่าบ่ ตัวนี้ก็คือกันนะครับนี่ก็ได้ เอา เครื่องยนต์เพิ่น เจ โอ ห้า ดี ครับ กับ เจ โอ ห้า อี เจ โอ ห้า อี ที เอ อันเดียวกันนะครับเด้อเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ ร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยสิบครับอันเดียวกันครับ ผิดอยู่ระบบ ระบบกองควบคุมครับกองไฟฟ้าเพิ่นเพิ่นว่า เออกับสองร้อยสิบสิมี สิมีอ่าซอดเบรกอยู่นี่ครับนี่ อยู่หลังเทอร์โบออกมาเสียวมาหาทอยเสีย แต่รถต่ำกว่าสองร้อยสิบนี่สิเป็นรูปแบบนี้ครับ เอา เจ โอ ห้า อี ที เอ ครับของแมคโคร รุ่นมันสิติดมาจากเริ่มต้นจากอ่าโกเบโกครับ วาย เอ็น วาย เอ็น สิบเอ็ด ครับ จนมาล่าสุด รุ่นสิบครับ เอส เอ็ม นี่ก็ยัง เจ โอ ห้า อี ที อี ครับบาดนี้บ่แม่น ที เอ เขาสิตัดระบบ อี จี อาร์ ออกครับ เอาอันนี้เขากะสิทำการถอด เอาออกขึ้นกันนะครับนี่ อี จี อาร์ นี่หาแนวมาปิดแล้วก็สิถอดออกครับ เอาของแมคโครเขาถอดออกเรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ เลียนี่ครับเลียขั้นนี่ โดมิเตอร์ครับ อ่าโดโดมิเตอร์ก็เป็นเครื่อง รถเฮานี่สิมีอยู่สี่คันครับที่เครื่องตัวเดียวกันเบิดครับใส่อะไรน้ำกันได้ เกียบเบิดคู่อันครับเครื่องยนต์นี่ โดมิเนเตอร์ เจ โอ ห้า อี โกเบโกครับ เอส เอ็ม เจ โอ ห้า อี ที อี เอา แล้วก็นี่ครับ เอ้ยใหญ่มูนี่ครับนี่ ไปเอ็นสิบเอ็ดเท่านี่ครับ เอาปีไก่นี่เสื้อเครื่องแตกเลยครับเด้อแขนศอกหน่อยทะลุออกมา <laughs> เสียเงินแสนจนได้ครับ เอาแล้วก็ ไอ้มีเจ้าเมกานี่ครับนี่ สั้นแห้งครับเป็นให้ถ้อยเสียขาด ตอนลื้อบ่ได้อันนี้ครับ อ่ะมาเอากำลัง เตรียมตัวครับเตรียมตัว เอาโดมิเตอร์เฮาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ต่อภาษี แล้วเรียบร้อยครับ เปลี่ยนอย่างเปลี่ยนอย่างเตรียมการแล้วครับ เอา อ่า เจ้า เอส เอ็ม เฮาครับสามปี ห้า พันกว่าชั่วโมงใกล้สิหกพันแล้วครับ ปุงกีอยากรวมๆนิดหน่อยครับมีอาการแล้ว เอามือนี่กะ หลังจากตัดยงตัดหญ้าแล้วครับ อ่านุ่มดอยครับ นุ่มดอยลอยเปือครับ <laughs> ให้ว่าคัน ไปคันทั้งพูนออกมาเรียบร้อยอย่าไปเล่นน้ำเด็กน้อย ขันลงมาการเยอะปั้นนี่ เอา อุ้ยคุ้มค่าเลย เอฟ ซี ดูนะ เอา ออกตัวนี้งึงงักงึงงัก ว่ามันบ่มีหยังเอารถ บาทนี่ละเพิ่นสิออกแบบนิ่มๆครับ เอาสั่งมาเรียบร้อยครับสองกล่องครับยี่สิบสี่ลูกครับ เสียเปลี่ยนสองคันก่อนครับ เปลี่ยนสองคันให้มันเรียบร้อยก่อน อาจจะเป็นคันนี้ครับนี่อาจจะเป็นคันนี้ รวมแห้ง คันนี้ อาจจะบ่ทันได้อันนี้ครับนี่ แตกอยู่หดบ่หลายปานใด เอาเตรียมความพร้อม ลูกหมากการยึด เอาตัวนี้คันออกแล้วบ่นี่ โอ้คันออกแล้ว เออนั่นละออกมาคันข้างนอกต่อด้ามแป๊บไป ขันมันบ่อันขันมันบ่มีผู้จับมึงก็ไปเอาขวานมาห้องเข้าใจบ่ เอาขวานมาห้องแป๊บนี่ขึ้นจังหน่อย มันจังบ่ได้อันนี้ เด้อ มันจังบ่ได้กดเพราะว่ามันมันเฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดซอยกัน ขันไปเรื่อยมึง อืมสั่งงานครับสั่งงาน <laughs> เอาเฮาก็สิไปประกอบถ้อยเสียครับบัดนี้ บ่มีผู้อั่น ถือกล้องให้ เอาเริ่มครับเริ่มบาดนี้ เงินกับบ่มีคือเก่าล่ะครับใส่แต่งวดรถอย่างเดียว เบิดแล้วแต่ว่าก็จำเป็นต้องได้ซ่อมครับ เอา บ่มีเฮาก็ไปหาหลักหน่วยหลักสิบมาแต่ทางอื่นล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> เอาบ่กู้แต่กับระเบิดครับ ตายเป็นตาย ต้องทำใจละ เอฟ ซี เอ้ย คันบ่ซื้อ ก็อยากได้นำเพิ่น ซื้อมาแล้วฮอดเป็นหนี้หลาย พู้นน่ะเฮาดาวฮอดอัน บ่แม่นดาวครับซื้อสดครับซื้อสดตู้เชื่อม โครงหลังคาเนี่ยครับตู้เชื่อมไฟอ่อนๆนี่มาอัน ละลายอันลวดเชื่อม ลวดเชื่อมเลสครับนี่ โอ้ ได้การจบเจีย เอาค่อยเฮ็ดไปครับ ตอนสุดแรกนี่เฮาสิ เอารถแมคโครกับรถหกล้อดั้มครับออกก่อน เดี๋ยวสิบล้อก็สิออกนำก้นครับ สิบล้อก็มีปัญหาครับคันหนึ่งมีเป็นมีปัญหาเครื่องครับ กินน้ำมันมือละน้ำมันเครื่องมือละสองลิตรครับ เอามันเป็นเรื่องปกติครับ สำหรับรถเก่า เอา นี่ครับท่อไอเสีย มันได้เพิ่มมันนี่มาได้ครับเนี่ยมันได้เพิ่มมัน นี่นี่ได้เพิ่มมันตัวนี้มา มันสิได้ตัดออกดิบัดนี้ เอาออกมาให้เบิ่งครับนี่ ท่อเอสเคลื่อน โอ้เอา นี่ครับนี่ มันยาวมาจาก จากนี่ไปนี่บัดนี้เขาก็สิได้ตัดออก เอาทั้งพี่ครับเนี่ย ทั้งพี่ไปพี่บัดนี้ <laughs> ตัดออกมึงว่าเป็นบัดนี้เอา ตัดออกเลยครับประมาณพี่ละ มันก็สียับมาพี่ โอ้สิกินกันหลายเนาะ บาทที่นี่เอา ประมาณผิดละ เอฟ ซี ไอ้บาทนี่ แทนที่สิอยากได้หลายคดหลายโค้งเลยสิบ่ได้บาทนี่ เอา <laughs> จักสิอันนี้ เอาจักสิหายบ่หายแล้วครับเครื่องมันสั่นแฮง กะ บ่มั่นใจครับแต่ว่า มันยืดหยุ่นดีอยู่ครับยืดหยุ่น เอาเอาให้เบิ่งครับยืดหยุ่นดีขนาดนั้น เอาติ่งได้งักงักครับ กะ เอาคิดว่าบ่น่ามีปัญหาครับ ยืดหยุ่นดีกว่าแต่เก่าแต่เก่ามันแข็งกี่ดีครับ เลยสิบ่มีปัญหาบาดนี้ เอาอีกสองสามมือครับออกพรรษา เฮากะ สิได้เอื้อนพนักงานครับ เอื้อนโซฟอกโซเฟอร์ครับบาดนี้ มา ปฏิบัติการเช็ครถอัดจระบอกจระบีไว้ครับ กะซอแซครับซอแซ พอได้ แก้ขัดแก้จนไปที่บาดนี้ ใส่งวดรถวังอัน หน้าฝนวังยานี่ว่ามันอย่างหัวครับ <laughs> บกวาบวาบ น้ำประท่วมขึ้นท่วมขึ้น ลมพัดออกหัวออกหัวออก เบิดแอดแหลดครับ เอาสู่ต่อไปครับเฮ็ดจังไดล่ะใจมันรักครับ ใจมันรักใจมันรัก เอาอยู่ดีมีแห้งครับออกพรรษา ไปเที่ยวไสน้อ เอฟ ซี เอ้ย เที่ยวเที่ยวอ่อน บัตรในเด้อให้ไปเที่ยวก็ได้ ปั่นให้เฒ่าแก่โชคชยากรนำในเด้อผู้ใดไปเที่ยวก็ได้ <laughs> อ่าขอบบุญขอบคุณครับเงินแสนอย่าได้ขาดบ้านเงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋า เอาอยู่ดีมีแห้งครับ ร่ำร่ำรวยๆครับพอได้ก็โอโยโอโยขึ้นเนื้อเงินคำกำแก้วก็ได้ เอาอยู่ดีมีแห้งสำบายดีครับผม